สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวคนธ์ เมฆวัลนะคะ วันนี้ จะมาสอนการ วาดเส้นทาบตัวการ์ตูนใน Flash นะคะ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกที่ไฟล์ แล้วก็เลือกตัว Import นะคะ แล้วก็เลือก Import to Library นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกภาพที่เรา ไป ก๊อปมาจากในเน็ตนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ รูปจะอยู่ในฝั่งขวามือของเรานะคะ เราก็ ลากตัวรูปภาพมาไว้ใน stroke นะคะ รูปภาพก็สามารถขยายได้ เราก็กดตัวนี้ค่ะ แล้วก็ขยายภาพ สามารถใหญ่ได้ขนาดไหนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรานำภาพมาไว้ใน stroke แล้ว เราก็จะวาดรูปทับตามรอยรูปภาพนะคะ แล้วก็สร้าง layer อีกหนึ่ง layer นะคะ เราก็คลิกที่ layer ที่2นะคะ แล้วเราก็ คลิกตรงรูปเส้นค่ะ เส้นนี้นะคะ ก็จะปรับขนาดของเส้น แล้วก็เลือก ตาม เอาให้แบบเห็นชัดๆ สัก 1.5 ก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มวาด ตามแบบกัน แล้วก็เส้นนี้นะคะ สามารถ ดึงได้นะคะ ทำให้โค้ง ทำให้งอได้ แล้วกดตัวลูกศร แล้วก็ดึงค่ะ หลังจากที่เราดึงแล้วนะคะ เราก็จะต้อง ใส่สีนะคะ เราก็ต้อง ทำวาดเส้น ให้ติดกัน เพื่อไม่ให้มีช่องว่างนะคะ เพื่อที่จะ ใส่สีได้ แล้วก็วาดตามแบบ เราสามารถเลือกรูป ที่เราชอบ อะไรก็ได้นะคะ ก็จะสามารถโค้งงอได้ การวาดรูปการ์ตูนนะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าเราจะดูว่าให้มันชิดขนาดไหนแล้วก็ สามารถเลือกขนาด ก็จะเห็นได้ชัดมากกว่าเดิม ถ้าเราจะดูว่ามันเริ่มเหมือนอย่างนะคะ เราก็ปิดตา layer ที่1ก่อนนะคะ ที่ใส่รูปตัวอย่างลงไป นี่นะคะ ก็เป็นเค้าโครง แล้วก็วาดต่อให้เสร็จ ตัวนี้นะคะสามารถเป็นรูปทรงวงกลม แล้วก็ทำเป็นตา เป็นลูกกระตาแมวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็วาดเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกัน นี่คือตัวที่เราวาดออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่สี แล้วก็ ปิดตาไว้ก่อนเลยค่ะ ตรงใส่สีนะคะ แล้วก็เลือกที่ตัวถังสีนะคะ แล้วก็ คลิกไปค่ะ ก็เลือกสี แล้วก็คลิกสั่งสีอีกรอบนะคะ แล้วก็มาเท ถ้าเส้นติดกันนะคะ มันก็จะสามารถเทสีได้ แต่ถ้าเส้นไม่ติดกันก็จะไม่สามารถเทสีได้นะคะ เทลงไปนะ ตอนนี้นะคะ เส้นไม่ติดกัน แล้วก็วาดให้มันติดกัน แล้วก็ลองเทสีอีกรอบนึง นี่ติดกันแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการ วาดรูปการ์ตูนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ